โอเคครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Rune Slayer กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับตามที่ลงคลิปไว้คลิปที่แล้วนะครับ ว่าจะมาสอนวิธีการเพิ่ม luck นะครับ ว่ามันมีการเพิ่ม luck แบบไหนบ้างนะครับ โอเค อย่างตัวผมเนี่ยนะครับ luck อยู่ที่บวก9นะครับ บางคนยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยทำไมพี่มีถึง luck ถึงบวก9เลยนะครับ โอเคหนึ่งเลยนะครับ จากตัวเผ่านะครับ อันดับแรกเลยคือเผ่านะครับ ของผมเล่นเผ่าเซราฟิมนะครับ ก็คือจะได้ luck บวก1นะครับ เผ่าที่มี luck บวก1ก็จะมีแวมไพร์เซราฟิมแล้วก็อินฟินิตนะครับ แล้วก็2 Golden Fairy นะครับ ตอนนี้นะครับ Golden Fairy ของทุกคนเนี่ย ส่วนมากค่าตรงเนี้ยมันจะได้3 Extra Roll นะครับ ต่อ monster นะครับเนี่ย monster drop นะครับ ส่วนมากจะเป็น 3 แต่ของผมเป็น 4 เพราะว่าอะไร เพราะว่า 1 เลยคือแหวนนะครับ แหวนเมริสลิงเนี่ยนะครับ แหวนตัวเนี้ยนะครับ จะเป็นตัวที่จะทำให้ buff ของเจ้า Golden Fairy เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 1 ระดับนะครับ หรือ Fairy ทุกตัวเลยเพิ่มขึ้น 1 ระดับนะครับ เนี่ยตัวนี้เราก็จะได้มาเป็น 4 Extra Reroll นะครับ หัวข้อที่ 3 นะครับ วิธีการเพิ่ม luck ต่อมาเนี่ย คือการทำ Profession ให้ถึงเลเวล 60 นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 60 คือเอาง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Combat Mining Forge Alchemy แล้วก็ Herbalist แล้วก็ Harvesting เนี่ย ถ้ามีค่าไหน 60 เนี่ย เราจะได้ luck เพิ่มอีก 1 นะครับ ตอนนี้ผมทำเลเวล 60 เนี่ย ไปถึง 3 ตัวก็จะได้อีก 3 luck นะครับ ก็ต่ำๆเลยนะครับ ใครที่จะมาทำ Profession เนี่ย อย่างต่ำๆอันนึงก็มี 6 ชั่วโมงนะครับ ขั้นต่ำคือ 6 ชั่วโมงนะครับ ไม่น่าจะเกิน 9 นะ เราก็จะได้ buff lucky มาอีก 1 นะครับ เดี๋ยวบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า luck เนี่ยทำไมถึงได้ เพราะว่าทาง Discord กับทาง Wiki เนี่ยเขาได้แปะไว้แล้วนะครับว่าสมมุติว่า Mining เนี่ยของเรานะครับเลเวล 20 เนี่ยมันจะได้ Rare Ore เพิ่มขึ้นมีโอกาส 25% นะครับที่จะได้เพิ่มขึ้นก็คือจาก 1 กลายเป็น 2 นะครับ อย่างนี้นะ แต่ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ 60 เราก็จะได้หัวข้อที่ 3 ก็คือ Advanced Miner นะครับ จะได้แร่เลยคูณ 2 100% เลยนะครับ คุณไปขุด Mithril คุณไปขุด Silver นะครับ ก็จะได้ 2 ก้อนนะครับ แล้วก็จะขุดเร็วขึ้น 1.5 นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็นอกจากที่จะได้ luck เพิ่มขึ้นอีก 1 เนี่ย เราจะได้ stat เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆนะครับ เรื่อง stat อย่างเช่น คุณขุด mining เนี่ยเลเวล 60 เนี่ย ทุกๆเลเวลเนี่ย มันจะได้1 stamina นะครับ ฟังไม่ผิดนะ1 stamina นะครับ แล้วอย่างทุกอันเนี่ย มันแยกกันนะครับ อย่างตัดต้นไม้เนี่ย ถ้าเราทำตัดต้นไม้เนี่ย ทุกๆเลเวลนะครับ เราจะได้1 Strength ซึ่งแม่งได้เปรียบมากๆนะครับ ใครที่ทำในส่วนของตัวนี้นะ แต่ต้องยอมรับด้วยว่าเวลาการทำของมันค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับ แล้วก็ 3 Harvest นะครับ ที่ผมเพิ่งทำตันไปนะครับ จะได้บวก 1 Agility ทุกๆเลเวลนะครับ คุณดูตอนนี้ขนาดผมไม่ได้ใส่พวกแหวนบวก AGI เลยนะครับ ไม่ได้ใส่เลยพวก AGI มาจากชุดล้วนๆนะครับ status AGI ของผมถึง 348 นะครับ เอาง่ายๆ ถ้าผมใส่เซตแบบ full set เนี่ย คือ damage มันโคตรแรงอยู่ละนะครับ เผลอๆมีทำถึง 400 แน่ๆนะครับ ถึง 400 แน่ๆ 450 ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ หรือไม่ก็ 500 นะครับ แน่นอนว่าแรงมากๆนะ ใครที่ทำในส่วนของ Profession ตันเนี่ยนะครับ โอเค คลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ผมบอกเลยว่าใครทำเนี่ยโคตรคุ้มนะครับสำหรับ luck เพิ่มขึ้นเนี่ย แล้วเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยกิจกรรมไหน คูณ 2 อีก โอ้โห ฟาร์มลั่นๆนะครับ โอเค คลิปนี้มาประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเพิ่ม luck นะครับ ชอบกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องดีๆแบบนี้ทำไมผู้ติดตามมีอยู่แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย